กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะได้มีการคุมตัวตำรวจสน.ห้วยขวาง 6 นาย หลังตกเป็นผู้ต้องหาคดีเรียกรับเงิน 27,000 บาท จากกลุ่มนักท่องเที่ยวดาราสาวชาวไต้หวัน ไปส่งฝากขังยังศาลอาญาค่ะคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางตลิ่งชัน หลังทั้งหมดปฏิเสธข้อกล่าวหาเรียกรับผลประโยชน์และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ทั้งนี้ค่ะพนักงานสอบสวนในคดีนี้คัดค้านประกันตัว เนื่องจากเป็นความผิดที่มีอัตราโทษสูง และเกรงว่าหากผู้ต้องหาได้รับประกันตัวแล้วจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน โดยในชั้นสืบสวนทั้งหมดค่ะให้การสารภาพ แต่เมื่อถึงขั้นตอนกระบวนการสอบสวนทั้งหมดนั้นกลับให้การปฏิเสธ แต่มั่นใจว่าหลักฐานสำคัญเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจากทางภาคเอกชน สามารถบันทึกเหตุการณ์ของตำรวจทั้ง 6 นายไว้ได้อย่างชัดเจนค่ะ โดยเฉพาะตำรวจ2นายที่เข้าไปพูดคุยกับผู้เสียหาย ส่วนการสอบปากคำผู้เสียหายชาวสิงคโปร์ค่ะ ให้การเป็นประโยชน์ขณะที่ตำรวจนั้นยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจน ว่าตำรวจเรียกรับเงินไม่ใช่เป็นการติดสินบนเจ้าหน้าที่พนักงาน จึงไม่ถูกดำเนินคดีค่ะ อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าญาติของตำรวจ 6 นายได้เตรียมหลักทรัพย์ เพื่อจะยื่นขอประกันตัวผู้ต้องหาในชั้นศาลโดยใช้กรมธรรม์ประกันภัยอิสรภาพเป็นหลักทรัพย์ประกอบด้วยการพิจารณายื่นขอประกันตัวค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ